สวัสดีครับ ผมเด็กชายนพดล ล่ำสันนะฮะ วันนี้ 6 โมง 41 นาที วันนี้ 6 เดือน 4 55 นะฮะ ดำเนินการรอเสร็จแล้ว เรามาลองดูกันฮะ ว่าเราจะได้ตัวอะไร เพิ่งตื่นนะฮะ ง่วงมาก สักครู่นะ เต็ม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  quest 100 วันขึ้นไหม นะฮะ quest 100 วันสำเร็จแล้วฮะ สุดยอด ยอดมาก โอ้โห สุดยอดจริงๆ มีอะไร quest 1 ปีฮะ โอ้โห ดูคุณสมบัติของอันนี้กันนะ โอ้ย ทุกอย่างบวก 1 ฮะ สุดยอดมาก แรงแรงครับ แรง ตัวนี้แรงมากเลย ลุ้น ลุ้น โอ้โห ไวกิ้ง ไอสัตว์เอ้ย เล่นไม่เป็น โอ้ครับ